เงินเดือนเธอเท่าไหร่
ตอนนี้ฐานเงินเดือนอยู่ที่ 420,000ค่ะคุณแม่
420,000
อืม
โอ้ยนี่แกจะมีแฟนทั้งทีเนี่ย หาคนที่มันคู่ควรกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไง
คุณคะ ฉัน
อืม
แต่งตัวแบบนี้ไปหาแม่คุณดูเรียบร้อยไหมอะคะ
โอ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะนี่คุณแต่งอะไรคุณก็สวยหมดแหละ
วันนี้จะไปเจอแม่คุณครั้งแรกอะเราคบกันมาตั้งหลายปีอะฉันไม่กล้าไปหาที่บ้านคุณเลยอะ นี่ฉันประหม่าไปหมดแล้วอะค่ะฉัน ทำตัวไม่ถูกเลยอะค่ะ
คุณจะประมาททำไมคุณเป็นคุณนั่นแหละก็ดีอยู่แล้วยังไงที่บ้านผมก็ยอมรับ
ฉันอะ กลัวว่าฉันจะไม่คู่ควรกับคุณนะสิคะฉันกลัวว่าแม่คุณจะไม่ยอมรับฉันน่ะ
มันจะไม่คู่ควรได้ยังไงคะ หน้าที่การงานคุณก็ดีคุณสมบัติคุณก็เพียบพร้อม เรียนจบก็สูงอีก ยังไงแม่ผมก็ยอมรับคุณอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่คุณน่ะก็ไม่รู้จะเป็นใครแล้วนะที่คู่ควรเนี่ย
แล้ว ถ้าแม่คุณเขาไม่โอเคล่ะคะถ้า เขา ไม่ยอมรับฉันขึ้นมาทำยังไงอะคะ
ถ้ามันเกิดกรณีแบบนั้นขึ้นจริงๆอะนะ เดี๋ยวผมจัดการเอง คุณไม่ต้องกังวลใจไปหรอก ไปเราไปหาคุณแม่กันเถอะ
ได้ค่ะ
เข้ามาก่อนสิ อ่า นั่นไงคุณแม่ไปหาคุณแม่กัน แม่สวัสดีครับ
อ้าว กลับมาแล้วเหรอลูก
กลับมาแล้วครับแม่
อ้าว แล้วนั่นพาใครมา
อ๋อนี่แฟนผมไงแม่น้องเมลเปิล ที่เคยเล่าให้ฟังอะครับ นั่งก่อนสิ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ นี่แกจะมีแฟนทั้งทีเนี่ย หาคนที่มันคู่ควรกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไง
แล้วนี่ไม่คู่ควรตรงไหนอะแม่นี่เขาเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะหน้าที่การงานดีเรียนดี เงินเดือนก็ดีทุกอย่างเพียบพร้อมหมดตรงไหนที่ไม่คู่ควรแม่
เธอเรียนอะไรมา
เรียนจบ MBA ค่ะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะคะคุณแม่จาก Harvard University ที่อเมริกาค่ะ
เห็นไหม
ไม่คู่ควร
ไม่คู่ควรตรงไหนแม่นี่เรียนจบอเมริกาเลยนะแถมเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอีกต่างหากนี่ฉลาดมากนะครับ แล้วที่สำคัญนะแม่เรียนจบมานี่ได้หน้าที่การงานที่ดีทำเลยทันทีด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะมีบริษัท เรียกร้องให้ไปทำงานตั้งแต่ยังเรียนไม่จบเลยนะคะ
เธอทำงานอะไร
ตอนนี้ก็เป็นผู้บริหารอยู่ที่บริษัทชั้นนำของประเทศไทยค่ะแล้วก็มีอีกหลายที่เลยนะคะที่ต้องการตัวอยู่
ไม่คู่ควร
ไม่คู่ควรตรงไหนแม่ นี่หน้าที่การงานดีมากนะไม่ใช่ง่ายๆนะครับที่จบมาแล้วเนี่ยจะมีงานทำทันทีแถมเป็นผู้บริหารอีกต่างหาก ที่สำคัญนะแม่ฐานเงินเดือนผู้บริหารแม่รู้ไหมเท่าไหร่นี่ฐานเงินเดือนดีมากนะ
เงินเดือนเธอเท่าไหร่
ตอนนี้ฐานเงินเดือนอยู่ที่420,000ค่ะคุณแม่ แต่นี่แค่ที่เดียวนะคะ ยังมีอีกตั้ง3ที่ค่ะ
420,000
อืม
โอ้ย ยิ่งไม่คู่ควรใหญ่เลย
แม่ แม่เอาอะไรพูดไม่คู่ควรตรงไหน นี่เงินเดือน400,000กว่านี่ไม่ใช่ใครจะมีได้นะแม่แถมมีด้วยอายุแค่นี้เพิ่งเรียนจบเองตรงไหนที่ไม่คู่ควร
ก็ที่พูดมาทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรคู่ควรเลย
หรือจะเป็นฐานะทางครอบครัวหรือเปล่าคะคุณแม่ แต่ฐานะทางครอบครัวหนูก็ค่อนข้างมีพื้นฐานครอบครัวที่ดีนะคะ คุณพ่อเนี่ยเป็นนายทหารยศชั้นสูงเลยนะคะ ค่อนข้างมีหน้ามีตาในสังคมเลย ส่วนคุณแม่ของหนูก็ไม่ธรรมดานะคะ มีเชื้อสายด้วยค่ะ
เชื้อสายอะไร
เชื้อสายจีนค่ะ แต่ว่าท่านอยู่ที่นั่นทางบ้านเราก็มีฐานะที่ดีมากเลยนะคะ
เห็นไหม ตรงไหนแม่ที่ไม่คู่ควรบ้านก็มีฐานะดีมีหน้ามีตาเพียบพร้อมทุกอย่างเรียนจบสูงหน้าที่การงานดีเงินเดือนนี่ไม่ต้องพูดถึง เพียบพร้อมทุกอย่างแม่จะพูดได้ยังไงว่าเขาไม่คู่ควร
ฉันไม่ได้หมายถึงเขาไม่คู่ควรกับแก แต่แก ไม่คู่ควรกับเขา ดูสิ เงินเดือนก็ดีเรียนจบก็สูงหน้าที่การงานก็ดีสวยก็สวยมาโง่มาชอบกับแกได้ยังไง
ทำไมแม่พูดไง
แล้วอย่างแกจบอะไรมา
ม.3
ทำงานอะไร
ก็ตอนนี้ก็ไม่มีงานทำ
เงินเดือนเท่าไหร่
ก็แม่ก็ให้ผมใช้เดือนละ6,000ไง
ก็นี่ไงฉันถึงบอกไงว่าแกไม่คู่ควรกับเขา นี่แม่หนู ฟังแม่ดีๆนะลูก
ค่ะ
<laughs> อย่างหนูเนี่ยเรียนก็สูงงานการก็ดีเงินเดือนก็ดีสวยก็สวยอนาคตก็ยังอีกไกลเลยนะลูก <laughs> อย่ามาโง่เลือกลูกชายแม่เลยนะ ไอ้นี่เนี่ยอนาคตก็ไม่มีเรียนก็ไม่สูงงานการก็ไม่มีทำ แล้ววันๆนะก็เล่นแต่เกม งานการอะไรไม่ช่วยแม่ทำเลย นะ <laughs> ให้แม่พูดไหมลูก
ค่ะ
ขนาดแม่บ้านที่บ้านนี้นะ มันยังไม่คู่ควรกับเขาเลย
เอ้าทำไมแม่พูดเงี้ย
ก็จริงอะ
จริงตรงไหนอะ
จริงนะ
งั้นหนูขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณหญิงอ้อย
จ้าไม่ต้องเรียกแม่หรอกลูกเรียกคุณหญิงอะดีแล้ว
ขอบคุณที่เตือนสติหนูนะคะ
จ้าลูก
ไม่น่าเสียเวลาตั้งหลายปี
เอ้าที่รักจะไปไหนอะที่รัก
โชคดีนะลูกอนาคตยังไง
ที่รักจะไปไหน
จะไปไหนล่ะนี่เขาไม่คู่ควรกับแก